สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำซุปมะเขือนะคะที่เห็นใส่ลงไปบักพริกนะคะพี่น้องที่เราต้มใส่กับบักเขือไว้นะคะ ผักใส่ซุปก็จะมีเครื่องใส่ลาบนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ปกติเพิ่นขัวนะคะขัวหอมกระเทียมแล้วก็บักพริกมาค่อยมาตำนะคะ พี่น้องที่นี่ เยาบ่ค่อยมักใส่กระเทียมค่ะนะคะเยาก็เลยจะใส่แต่พริก นะคะ ที่เอามาต้มพร้อมมะเขือนี่แหละค่ะพี่น้องใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะค่ะมักไผมักมันสะดวกไผสะดวกมันค่ะเฮ็ดออกมาให้ถูกปากเราก็พอค่ะ แต่ว่าพี่น้องมาเบิ่งค่ะมื้อนี้เป็นสูตรเหย้าสไตล์เหย้าแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่มะเขือลงไป นะคะ เป็นเมนูเป็นรูปโปรไฟล์เพจค่ะ พี่น้องนะคะ ซุปมะเขือค่ะ ตำเข้าไปที่นี่ค่ะยั่ว ซุปบักเขือหรือว่าซุปบักหมี่หรือว่าซุปอิหยังต่างๆเหย้าสิบ่ใส่ปลาเดะพี่น้องนะคะ พี่น้องแฟนเพจเก่าๆหรือว่าทางช่องแอปแดงนะคะ พี่น้องสิรู้ว่า เวลาเหย้าเฮ็ดซุปบักเขือค่ะเหย้าสิบ่ใส่ ปลาลงไปนะคะ พี่น้อง <laughs> พี่น้องสิว่าคือสิเว้นวรรคโดนแท้กำลังลุ้นนะคะลุ้นย้านบักเขือกระเด็นเข้าตาค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ก็ส่ำนี้ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดมักนะคะ มักเป็นก้อนโคโลคิเลแต่สำหรับเหย้านี่สิ ขอให้ตำให้เรียกให้แหลกให้เนียนเลยค่ะ ตำบักพริกต่อค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะตำให้เนียนเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวเบิ่งค่ะพี่น้องซุปบักเขือกับไข่ต้มนี่เข้ากันเป็นหยังเด้อค่ะ แต่ว่าเหย้าสิบ่ได้ต้มไข่นะคะ กิน ผู้ใดอยากต้มก็ค่อยต้มเอาค่ะ เพราะว่าเรากินข้าวกันหลายคนนะคะ ผู้ลางคนต้มแล้วก็อยากกินทอดนะคะก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นนะคะแต่สิเฮ็ดใส่ซุปบักเขือใส่ถ้วยตั้งไว้ค่ะ นี่ค่ะตำไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องเริ่มเนียนเริ่ม แซ่บแล้วค่ะ พี่น้องนะคะเราจะทำการปรุงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ปกติอยู่บ้านเฮานะคะ พี่น้องเพิ่นซุปบักเขือเพิ่นก็สิต้มปลาป่นลงไปนำนะคะก็สิเอาน้ำปลาป่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องมาใส่นะคะ แต่ของเราจะเอาน้ำต้มสุกใส่แทนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีปลาป่นเพราะเรายังไม่ใส่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยบักพริก บ่ใส่เผ็ดหลายเพราะว่าหมู่พวกเพิ่นกินนำหลายคนเพิ่นบ่มักเผ็ดนะคะ เราก็จะกินพริกโดดเอาค่ะ จากนั้นใส่ข้าวคั่วค่ะ นะคะ ตามด้วยน้ำปลา สิดลงไป ตามด้วยชูรสนะคะ ซุปบักเขือนี่เยาบ่แนะนำว่าบ่แนะนำให้ใส่ชูรสหลายเพราะว่าบักเขือมันสิมีความนัวความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะพี่น้องอันนี้คือ ผู้ใดมักก็ใส่หลายๆก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่าในความคิดของเยาเยาว่าซุปบักเขือเนี่ยมันมีความนัวของชูรสอยู่แล้วความหวานนะคะใส่ชูรสหลายๆมันก็สิเลี่ยนนะคะความคิดของเยานะคะก็เลยบอกนะคะอื้อหือหอมหวนๆน้ำลายแตกพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะซุปบักเขือเดี๋ยวจะเอาช้อนมาชิมก่อนอืมแซ่บอืมพี่น้องเอาอยู่เลยบ่ต้องเพิ่มหยังเลยค่ะนะคะโอเคแล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่ผักลาบนี่ล่ะลงไปนะคะบางคนก็ว่าลาบบักเขือบางคนก็ว่าซุปบักเขือแล้วแต่สิเอิ้นนะคะพี่น้องแต่ของเยานี่สไตล์นี่ก็คือซุปบักเขือค่ะเว้าแรงบ่ได้เด้อพี่น้องพี่น้องสิว่าจักเว้าหยังอยู่ในหูคอมื้อนี้ค่ะมันบ่สะดวกนะคะพี่น้องผู้นั่งเฝ้าเยาอยู่ข้างๆก็มีเจ้านายเฮ็ดงานนะคะพี่น้องสิเว้าแรงมันก็สิว่าเยาเว้าอิหยังอยู่ผู้เดียวอ้อมๆอยู่ค่ะพี่น้องนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะซุปบักเขือแซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวเยาสิใส่จานให้เบิ่งค่ะแต่ว่าผักนี่จักสิมีหยังบุเดี๋ยวเยาไปหาผักก่อนค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะซุปมะเขือค่ะเมนูอาหารอีสานบ้านเราง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะซุปมะเขือสไตล์เยาคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะจะไม่ใส่ปลาป่นค่ะพี่น้องเป็นคนที่บ่มักนะคะถึงจะมีปลาทูปลาหยังอยู่ก็ช่างค่ะพี่น้องจะบ่ใส่ตำลงไปนำค่ะจะกินต่างหากนะคะพี่น้องรสชาติคือซุปมะเขือทั่วไปนะคะพี่น้องสินัวปลาร้าหน่อยๆนะคะชูรสนิดๆค่ะแต่ว่าเมนูนี้แนะนำว่าชูรสอย่าใส่หลายเพราะบักเขือเขาจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะยิ่งใส่ชูรสหลายมันจะมีความเลี่ยนนะคะพี่น้องสำหรับเยาคิดจั่งซั้นนะคะมีสองอย่างที่เวลาเฮ็ดซุปนี่บ่ให้ใส่ชูรสหลายคือซุปมะเขือกับซุปเห็ดเข็มทองนะคะพี่น้องเห็ดเข็มทองก็มีความหวานความเอ็นเลี่ยนอยู่แล้วค่ะพี่น้องยิ่งใส่ชูรสลงไปอีกหนักๆสำหรับคนบ่ค่อยมักนะคะพี่น้องก็สิว่ามันหวานเลี่ยนบ่เป็นตากินนะคะให้ใส่น้อยๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นเมนูอาหารค่ะพี่น้องกับไข่ต้มนะคะซุปมะเขือต้องกินกับไข่ต้มค่อยสิเข้ากันนะคะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้องโอ๊ยอย่าลืมบอกผักพี่น้องผักนี่ก็คือเก่าใบหัวเสือกับโหระพาแล้วก็บักพริกโดดค่ะพี่น้องนะคะหาหยังบ่ได้ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องนอกนั้นก็กะหล่ำปีผักกาดขาวนะคะอยู่ในตู้เย็นค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องไพ่กระติกเขาใหญ่มากค่ะมาคุยตำบักเขือซุปบักเขือในกันแซ่บๆจ้า